สวัสดีค่ะ มีน้องทักสอบถามมา โปรแกรม CapCut ทำภาพซ้อนทำยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะสอนค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาสอนวิธีการทำตัดต่อวิดีโอทำภาพซ้อนโดยโปรแกรม CapCut นะคะ เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่ CapCut เลยค่ะ ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอเราขึ้นมาสักหนึ่งคลิปก่อนนะคะ ก็หลังจากที่เราเลือกแล้วนะคะว่าจะต้องคลิกเพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะว่าเราต้องการที่จะตัดต่อช่วงไหนนะคะ อย่างในนี้นะคะพี่ตีก็ขอเลือกเป็นช่วงนี้นะคะ คลิกนะคะ แบ่งฉากนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือพี่ตีต้องการลบออกนะคะ ให้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็แบ่งฉากกดแบ่งฉากอีกทีนึงนะคะ แล้วเลือกนะคะพี่ตีจะเลือกฝั่งขวาให้ลบออกค่ะ จิ้มนะคะ สังเกตค่ะ จิ้มให้เป็นสัญลักษณ์สีขาวนะคะ แล้วก็ลบออกหายไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะในช่วงจังหวะที่เราต้องการที่จะเพิ่มภาพซ้อนเข้ามานะคะ ต้องทำยังไงนะคะค่ะ ก็เมื่อตรวจเช็คดีแล้วนะคะ เราก็เลือกนะคะ ค่ะ สังเกตด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มภาพซ้อนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มวิดีโอนะคะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มเป็นวิดีโอก็ได้ เป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะเพิ่มให้ดูนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ ก็เลือกนะคะ ต้องการที่จะเป็นภาพนิ่งหรือเป็นภาพวิดีโอนะคะ ในที่นี้พี่ตีจะขอเลือกเป็นภาพนิ่งนะคะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นชุดแจกฟรีค่ะ ก็ถ้าเราต้องการนะคะ เมื่อเราอัปโหลดภาพนิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ต้องการที่จะมาวางซ้อนนะคะ มาวางช่วงจังหวะไหนนะคะ หลังจากเราอัปโหลดเข้ามาแล้ว ต้องการที่จะขยายหรือเพิ่มลดนะคะ สามารถขยายแล้วก็เพิ่มลดได้นะคะ ก็เพียงใช้นิ้วนะคะ จิ้มลงไปนะคะ เลื่อนขยับได้ค่ะ ย่อขึ้นย่อลงอย่างนี้ได้นะคะ ค่ะ แต่พี่ตีต้องการให้เป็นขนาดเท่านี้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ จิ้มเลื่อนขึ้นมานะคะ ต้องการที่จะให้วางตรงจุดไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ภาพเลื่อนเข้ามาช่วงระหว่างกลางของคลิปวิดีโอนะคะ ก็สามารถเลื่อนตรงแถบข้างล่างนะคะ ที่เป็นไฟล์ภาพที่เราอัปโหลดเข้ามาค่ะ ลองเพลย์ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพก็จะเกิดขึ้นมาด้านบนนะคะ เป็นภาพซ้อนนะคะ แล้วก็หายไปนะคะ คือเราต้องการที่จะให้ซ้อนยาวก็สามารถคลิกตรงไฟล์ภาพนะคะ แล้วก็ขยายอย่างนี้ได้นะคะ ให้อยู่ขนาดประมาณกี่นาทีนะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เพลดูก่อนนะคะ ค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ
วิธีการเลื่อนขยายภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปนะคะ เลื่อนขยายให้เล็กหรือขนาดใหญ่นะคะ โดยใช้นิ้วค่ะ จิ้มไปที่จอนะคะ เลื่อนแบบนี้นะคะ ขยับแบบนี้ แล้วก็ชี้ขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซ้ายขวานะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ